การเจริญสติปัฏฐานซึ่งเป็นทางสายเดียว ที่จะนำไปสู่อมตะนิพพานซึ่งเป็นเครื่องดับทุกข์นั้นนะ สติปัฏฐาน ที่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์เป็นไปเพื่อก้าวล่วงโสกปริเทวะเพื่อดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุอริยมรรคเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง สติปัฏฐานนั้น ที่จะเป็นไปเพื่อบรรลุอริยมรรคได้เนี่ยนะจะต้องมีคุณธรรมที่คู่ควรแก่อริยมรรค เพราะว่าการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่แค่ว่าพิจารณารูปนิดหน่อย หรือพิจารณารูปโดยที่ไม่มีคุณธรรมอย่างอื่นประกอบเลยที่จะบรรลุอริยมรรคนั้นก็คงไม่ใช่ฐานะที่เป็นได้ ฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานที่คู่ควรแก่อริยมรรคนั้นจะต้องเป็นการเจริญที่ประกอบด้วยสัมมัปปธานสี่เป็นไปตามแนวอิทธิบาทสี่เป็นการเจริญอินทรีย์ทั้งห้า อบรมพละห้าอย่างมีกำลัง เป็นการเจริญเพื่อการตรัสรู้แล้วก็เป็นการเจริญตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด ฉะนั้นสติปัฏฐานทุกข้อทุกหมวดให้รู้เถอะว่าเป็นไปตามโพธิปักขิยธรรมถ้าไม่เป็นไปตามโพธิปักขิยธรรมการตรัสรู้มีไม่ได้ความพ้นทุกข์มีไม่ได้นั่นนะ เพราะไม่ใช่ว่าจะเราจะรู้จักรูป อย่างเดียวหรือจากรูปแล้วก็สร้างคุณธรรมไม่ได้การพิจารณารูปแล้วไม่สามารถสร้างคุณธรรมขึ้นได้ พ้นทุกข์ไม่ได้ถึงจะรู้จักรูปขนาดไหนก็ช่างเถอะเอารูปมาวิจัยถึงขนาดเป็นผงละเอียดขนาดไหนถ้าสร้างคุณธรรมไม่ได้ตรัสรู้ไม่ได้ เพราะว่าการพิจารณารูปทั้งหลายก็พิจารณาเพื่อสร้าง คุณธรรมการพิจารณารูปเพื่อสร้างสัมมัปปธานเพื่อให้สัมมัปปธานนั้นเป็นตบะเป็นเดชเป็นคุณธรรมที่สงบบาปและอกุศลธรรมทั้งหลายสงบความเศร้าหมองทั้งหลาย การเจริญที่ถูกต้องการพิจารณารูปธรรมที่ถูกต้องนั้น จะต้องเป็นไปเพื่อการตรัสรู้โดยส่วนเดียว แต่ที่สำคัญอยากจะเน้นมากก็คือว่าจะต้องรวบรวมคุณธรรมที่คู่ควรแก่การตรัสรู้ในสติปัฏฐานสูตรว่าจริงอยู่คำอธิบายโดยมากเน้นการ กำหนดรู้สิ่งที่ควรกำหนดรู้แต่การพิจารณาสิ่งที่ควรกำหนดรู้ก็เพื่อจะเจริญสิ่งที่ควรเจริญเพราะลำพังสติอย่างเดียวเนี่ยนะโดยทั่วๆไปใช้คำว่าสติที่ใดสตินี้พระองค์ตรัสว่าเป็นสิ่งที่จำปรารถนาในธรรมทั้งปวงก็แปลว่าผู้มีสตินั้นจะสามารถรวบรวมคุณธรรมอย่างอื่นได้ อย่างเช่นผู้ที่พิจารณารูปวิจัยรูปอย่างละเอียดรอบคอบจริงๆเนี่ยนะเมื่อรู้จักรูปเป็นอย่างดีอย่างไรเขาก็ต้องรีบออกจากรูป เหมือนอย่างว่า เราไปในสถานที่มีสงครามเนี่ยนะฝังระเบิดไว้เต็มไปหมดเลยเราก็รู้ด้วยนะว่าตำแหน่งเกือบทุกตำแหน่งทุกๆตารางเมตรเนี่ยนะมีระเบิดฝังอยู่เต็มไปหมดเลย การที่เรารู้ว่าระเบิดฝังอยู่ทุกผืนแผ่นดินทุกตารางเมตรเนี่ยนะ ถามว่ายิ่งรู้อย่างนั้นเท่าใด ใจเนี่ยน้อมเพื่อจะอยู่ณที่ตรงนั้นไหมบอกไม่ เอาแล้วถามว่าเพื่ออะไรก็เพื่อการออกแล้วถ้าไม่มีคุณธรรมออกจากสถานที่เหล่านั้นได้ไหมถ้าไม่มีคุณธรรมเพียงพอออกจากสถานที่มีภัยจริงได้ไหมมันก็ต้องมีคุณธรรมคู่ควรแก่การออกคุณธรรมที่คู่ควรแก่การออกนั้นก็คือโพธิปักขิยธรรมทั้งหลายธรรมที่อยู่ในฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้นี่เราก็มาไล่ตรวจเช็คดูว่าธรรมที่เป็นไปในฝ่ายแห่งการตรัสรู้เรามีมากไหมเนี่ยนะคุณธรรมเพื่อการตรัสรู้มีรูปเป็นอารมณ์เนี่ยเราพิจารณาได้อย่างไรบ้าง เราพิจารณารูปเป็นอารมณ์แล้วสัมมาประธานเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไหมละบาปอกุศลมากขึ้นไหมกุศลคุณงามความดีทั้งหลายเพิ่มพูนขึ้นไหมรักษาคุณธรรมของตัวเองที่มีอยู่ได้ไหมเพิ่มพูนบุญกุศลคุณธรรมต่อต่อไปได้อย่างไร แล้วที่เจริญเนี่ยนะเราก็ต้องรู้จักฐานะที่เป็นจริงของตัวเองว่าเรานี้เป็นคนหนักไปทางศรัทธาไหม ถ้าผู้ที่หนักไปทางศรัทธา คำว่าศรัทธาในที่นี้ก็ไม่ได้แปลว่าใครพูดแล้วเชื่อหมดนะศรัทธาโง่ๆตรงนั้นไม่ไม่ประสงค์เอาตรงนี้หมายเอาศรัทธาที่ดิ่งลงต่อพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเป็นที่บรรเทาทุกข์เพราะฉะนั้นขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธาไม่เอ็นเอียงมันพวกศรัทธาทิมุตนั้นพวกนี้น้อมใจเชื่อในพระพุทธเจ้าเป็นผู้เชื่อแน่เป็นผู้ที่เลื่อมใสอย่างแน่วแน่ไม่เปลี่ยนใจจากพระพุทธเจ้าแต่ที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยนะ ศรัทธานั้นเป็นเหมือนกับต้นไม้ ที่มีพุ่มดูงดงามกระจายก็จริง แต่ว่าสำคัญที่สุดของต้นไม้อยู่ที่รากรากนั้นเนี่ยมั่นคงขนาดไหนรากคือปัญญาที่รู้คุณของพระพุทธเจ้าเพียงใดเนี่ยนะเพราะที่สำคัญเนี่ยศรัทธาจะมั่นคงหรือไม่มั่นคงก็ดูจากรากคือปัญญาเพราะปัญญานั้นเป็นรากเป็นเหตุปัจจัยของศรัทธา ถ้า ศรัทธาใดที่ไม่มีความเข้าใจในพระพุทธคุณทั้งหลายให้รู้เถอะว่าศรัทธานั้นพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือบอกว่าฉันมีศรัทธานะ ฉันเป็นผู้ที่หนักแน่นในพระพุทธเจ้านะแต่ว่าพระพุทธเจ้าคือใครบอกไม่รู้ หรือรู้ก็รู้แบบเลอะเลือนหรือรู้แบบสงสัยหรือรู้แบบไม่เข้าใจหรือรู้อะไรก็ไม่รู้รู้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตามที่ควรจะเป็นก็แปลว่าศรัทธาอันนั้นเลื่อนลอยเนี่ยนะเป็นศรัทธาที่ไม่มีรากอะไรเลยเพราะสำคัญที่สุดว่าต้นไม้คือศรัทธาที่จะเจริญงอกเงยสงบร่มเย็นนั้นจะต้องมีรากคือปัญญาที่ที่เหนียวแน่นที่รอบรู้ในพระพุทธคุณทั้งหลายจนพระพุทธคุณทุกบทเป็นที่ตั้งแห่งปีติและโสมนัสได้เนี่ยนะฉะนั้นศรัทธาทั้งหลายที่ที่เกิดขึ้นนั้นถ้าประกอบไปด้วยปัญญาก็แสดงว่า ผู้ที่ปฏิบัติด้วยศรัทธานำหน้าอย่างนี้เรียกว่าคนที่มีฉันทิฏฐิบาทเนี่ยนะมีฉันทะนำหน้าในการเจริญกุศลธรรมเนื่องจากเขาเป็นผู้ที่มีศรัทธาคนที่มีศรัทธานั้นจะมีความเต็มอกเต็มใจในการเจริญคุณธรรมตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำทุกประการอย่างเช่นพระราธะพระราธะนั้นเรียกว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธา พระราธะนั้นถึงจะบวชตอนอายุมากแต่เป็นผู้ที่น่ารักมากเนี่ยนะ พระราธะนี้จริงๆแล้วสมัยพุทธกาลมีพระราธะเนี่ยผู้ผู้ที่มีความรักในพระพุทธเจ้ามากบรรลุเพราะมีศรัทธานำหน้า เพราะพระราธานั้นเป็นผู้ที่อยู่ด้วยศรัทธาเพราะท่านปฏิบัติไม่นานท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะซึ่งพระสารีบุตรแนะนำเช่นใดท่านก็ปฏิบัติตามคุณธรรมเหล่านั้นทั้งหมดจนพระราธานั้นได้ตรัสรู้พระราธานั้นมีฉันทะนำหน้าในการเจริญกุศลธรรมเนี่ยส่วนบางท่านเนี่ยก็มีวิริยะนำหน้าเช่นพระโสนโกลิวิสะพระบางท่านก็เป็นผู้ที่มีจิตใจนำหน้าเรียกว่าอาศัยอัธยาศัยอาศัยมีจิตใจที่น้อมไปเพื่ออมตะอยู่แล้วในการปฏิบัติธรรมพวกนี้ก็มีใจนำหน้า แล้วก็บางพวกก็มีปัญญานำหน้ามีปัญญาที่รอบรู้มีปัญญาที่รอบคอบอย่างเช่นพระโมคคราชเนี่ยนะสามารถพิจารณาอะไรอย่างกว้างขวางแล้วก็ลึกซึ้งได้ อันนั้นก็เรียกว่ามีปัญญานำหน้าในการปฏิบัติธรรม เบื้องต้นเขาเรียกอธิบดีตอนปลายเขาเรียกอิทธิบาทเพราะว่าเป็น ฉันทาธิบดีวิริยาธิบดีจิตตาธิบดีแล้วก็ปัญญาเป็นอธิบดีที่เรียกว่าวิมังสาธิบดีเนี่ยนะ มีฉันทาวิริยะจิตปัญญาเป็นหัวหน้าเป็นใหญ่เป็นประธานในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ฉะนั้นคนที่จะปฏิบัติตรัสรู้ได้ก็ต้องมี อธิบดีทั้งสี่ประการนี้เราต้องมารู้จักฐานะที่เป็นจริงว่า เรานี่คือคนกลุ่มใดเนี่ยนะ เราจะได้สนับสนุนส่งเสริมตัวเราเองถูกเพราะว่าอย่างการศึกษาในยุคนี้เนี่ยเป็นสมัยที่ต้องช่วยเหลือตัวเองสูงมากแล้วก็ต้องมาค้นคว้าดูว่าเรานี่หนักไปทางศรัทธาใช่ไหมถ้าเราเป็นประเภทหนักไปทางศรัทธา คนที่มีศรัทธามากเนี่ยนะจำต้องเลือกข้อมูลที่บริโภคให้เต็มที่เพราะไม่งั้นเนี่ยลำบากแน่เพราะถ้าเชื่อไปหมดเลยยุ่ง ไอ้ความที่ตัวเองมีศรัทธามากปัญญาน้อยก็เลยเสียเวลาเนี่ยนะเสียเวลาค่อนข้างสูงมากดีไม่ดีเสียเวลาทั้งชีวิตไปเลยก็มี ทีนี้คนที่มีความเพียรเนี่ยต้องสำรวจตรวจเส้นทางที่เราเดินนี่มันถูกต้องขนาดไหน นะถ้ามั่นใจว่าถูกต้องจริงก็เพียรไปเถอะเพราะยังไงก็ใกล้เข้าไปทุกทีเข้าไปทุกทีเขาเรียกว่าตรวจสอบว่าเส้นทางที่ดำเนินด้วยความบากบั่นเนี่ยเป็นเส้นทางที่ไม่ผิดไม่พลาดแน่นอนแน่แท้ใช่ไหม และคนที่มีอัธยาศัยเป็นใหญ่ก็ต้องเช็คตรวจสอบว่าอัธยาศัยของเราเป็นไปกับอะโลภะอะโทสะอะโมหะมีอัธยาศัยเนกขัมมะมีอัธยาศัยวิเวกะมีอัธยาศัยนิสรณะจริงแท้แค่ไหนถ้าหากว่าเราจะดูว่าใจของเราเป็นอธิบดีเพียงใดเนี่ยนะมีความมั่นคงขนาดไหน นี่อีกในหนึ่งถ้าบอกว่าแล้วเรามีปัญญาล่ะถ้ามีปัญญาเนี่ยเราก็ตรวจสอบในอริยสัจว่าเพราะการปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งอริยสัจเรามั่นใจว่าฉันฉลาดพอ พิจารณาดูว่าแนวโน้มสอดคล้องต่อที่จะเห็นอริยสัจไหมเรียกว่ารู้จักธาตุแท้ของตัวเองให้ดีๆเพราะคนที่ไม่รู้จักธาตุแท้ของตัวเองเนี่ยนะแล้วจะสนับสนุนตัวเองได้อย่างไรในการปฏิบัติธรรมเหมือนกับบอกว่าทางโลกเนี่ยนะจะต้องรู้จักว่าตัวเองเนี่ยถนัดด้านใดแล้วก็ค่อยประกอบอาชีพด้านนั้นเพราะว่าถ้าหากว่าไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดตัวเองไม่ชอบก็นำมาซึ่งความเสียหายในตอนหลังฉันใดในทางธรรมะทางกุศลธรรมก็ฉันนั้นถ้าหากว่าศึกษาไม่รู้จักอัธยาศัยของตัวเองจนเพียงพอให้รู้เถอะว่ายากที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยนะยากที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าการเจริญกุศลธรรมทั้งหลายคือการเพิ่มพูนคุณธรรมการเพิ่มพูนคุณธรรมถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเพียงพอเนี่ยนะจะสร้างคุณธรรมมีที่ใจของตัวได้อย่างไรเนี่ยนะนั้นความรู้ความเข้าใจ จึงนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยที่จะเพิ่มพูนคุณธรรมของตัวเองเนี่ยนะ ทีนี้ต่อไปเนี่ยนะถ้าหากว่าเราก็มาตรวจดูว่าการปฏิบัติของผู้ใดอย่างไรเมื่อไหร่ก็ตาม ยังไงมันก็ไม่พ้นการเจริญอินทรีย์ห้าเนี่ยนะ นะทบทวนนะว่าการปฏิบัติในสติปัฏฐานการพิจารณารูปจะพิจารณาขนาดไหนก็ไม่พ้นจากการเจริญอินทรีย์ห้าเพราะถ้าอินทรีย์ห้าไม่เป็นไปอย่างควบคู่กันบรรลุไม่ได้